นี่เป็นบั้งไฟ 6 หุลขนาด 43 เส้นหางยาว 1 เมตรครับ สูตรบ่ล้างครับผม 3 2 1 ไป
เอาเมฆอีก บ้อง มันมีข้าวอยู่บ่
6 หุลสูตรไม่ล้างครับ ชิงรางวัลอึ่งไข่ครับวันนี้
ไหน เห็นจะเทิงเมฆหน่อย
น้ำไฟก็ซอด
คันนอนก็200ผ่านด้วยนี่
ลุ้นเวลาครับ
มึงดีๆเด้อครับมันดำมันใหญ่อยู่
เขาเมฆเลยพี่น้อง
ถ่ายอีกจังน้อยให้เมฆลอยมาจังน้อย
ไม่ได้เห็นคอเลย
น่าก็200ผ่านทีเดียว
มึงดีเด้อ
ไล่หาซอยกันไล่หาซอยกัน
โอ้ยเสมอเจ้าไว้ก่อนเว้ย
ทางไงปัญหาเสียนะ
หามึงเนี่ยหามึง ปีไฟมาปีเดียว
ปิวไปน้ำล่มละแนมหาแนมหาซอยกัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไฟ นี่จมจมนี่จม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  นี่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  เอ้ยตั้มตั้มนี่ พี่พี่พี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่นี่ไฟนี่ กำลังเล่า106นี่นะ106 107ได้อยู่ดอก
ไอ้ไฟ
นี่ไฟนี่มึงเนี่ยงานหาโคโลอยู่ ประมาณ160 จมจม
ไหนวะพ่อ ไหนพ่อ
นั่น
ใส่บางใด
นี่นี่นี่
นี่จมแห้งไฟโอ้โห
โอ้เห็นแล้ว
โอ้ยยังไม่ได้ถอดรอยสาวอยู่
ผ่านแล้ว
มา140
106
กูแนบเพียนมึงไฟผู้เดียว
นี่
ไอ้วะ
สิรุดออกจากเมฆดำๆจะเห็นสุกคนเลย
ไฟ160ได้อยู่บินสูง
นั่นน่ะ
โอ้นั่นนั่นเออ
เออน่ะเห็นเสียงสุกคนเลย
ไกลบ่
ไกลไกล
นี่นี่นี่
นี่ไกลๆไกล
หอดสองขาวแล้วนั่น
เออสอง
โอ้ยนี่กูเห็นแล้วบังไฟ โอ้ย
150 160ประมาณนี้แหละ
ประมาณ160
150
บ่ฮอดสูสีกันแหละจังหวะนั้น
วีด
ได้ทุกวิ
165 วินาที